ความประสงค์และการบันทึกและความรอบรู้ของพระองค์และคอลิกอฆอยรอฮุวะลาร็อบบะซิวาไม่มีผู้สร้างใดนอกจากอัลลอฮ์ไม่มีผู้อภิบาลใดนอกจากพระองค์เท่านั้นฉะนั้นตรงนี้เราสรุปได้ว่าอะไรพี่น้องสรุปได้ว่าการศรัทธาต่อกอฎอกอดัรหรือการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราจำเป็นที่จะต้องศรัทธาด้วยกันทั้งหมด4ขั้นตอน นั่นหมายความว่าเรื่องเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัวอย่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดแบบไหนกำหนดด้วยจากความรู้ที่พระองค์ทรงรู้ตั้งแต่อาซันตั้งแต่อดีต ที่ไม่มีจุดเริ่มต้นอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรอบรู้และเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาสร้างเลาฮินมะห์ฟูซสร้างปากกามาแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาบันทึกความรู้ของพระองค์สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับบันทึกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเลาฮินมะห์ฟูซสองแล้วนะขั้นที่สองหลังจากนั้นเมื่อจะเกิดเรื่องใดก็ตามตามความรู้และตามการบันทึกของพระองค์พระองค์จะประสงค์ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ใช่ไหมพระองค์จะเป็นผู้ประสงค์ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นตามสิ่งที่พระองค์ได้บันทึกเอาไว้ตามความรู้ ใช่ไหมครับเมื่อพระองค์ประสงค์ที่จะให้เกิดขึ้นพระองค์ก็สร้าง การงานนั้นขึ้นมาแสดงว่าการคำว่าการกำหนดของอัลลอฮ์จะต้องมี4ขั้นตอน นะครับขั้นตอนด้วยกันยกตัวอย่างเช่นวันนี้เรามาละหมาดมัสยิดใช่ไหมครับอัลลอฮ์จะรู้ตั้งแต่อาซัลแล้ว ว่านายคนนี้นายมุฮัมมัดนายอับดุลลอฮ์ในวันนี้จะมาละหมาดญะมาอะห์ละหมาดอิชาที่มัสยิด แล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็บันทึกไว้ในเลาฮินมะห์ฟูซแล้วว่าสิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้น แต่เมื่อถึงเวลาที่เราจะมาละหมาดมัสยิดเราเป็นคนเลือกไหมมนุษย์อัลลอฮ์ตะอาลาให้มนุษย์เลือกแต่การเลือกของเราอยู่ภายใต้ความประสงค์ของอัลลอฮ์อยู่ใต้การเลือกของอัลลอฮ์ตะอาลาด้วย แปลว่ามนุษย์จะต้องอยู่ภายใต้การคุ้มครองและการดูแลและการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาทุกเรื่อง ฉะนั้นเมื่อเราจะออกจากบ้านไปละหมาดใช่ไหม หากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์ เราก็จะไปออกจากบ้านด้วยความสะดวกความง่ายดายไปละหมาดที่มัสยิด พอถึงเวลาละหมาดที่มัสยิดอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้สร้างให้ทุกอย่างเกิดขึ้นทั้งการเดินทางไปทั้งการไปละหมาดที่มัสยิดเสร็จสิ้นแสดงว่าสิ่งนี้เป็นไปตามการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเป็นผู้เลือกที่จะกระทำอัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาช่วยเหลือเราให้ได้รับความสะดวก แต่ในบางครั้ง ใช่ไหมเราเลือกที่จะออกจากบ้านไปละหมาดมัสยิด ใช่ไหมเราเลือกที่จะไปแต่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ประสงค์เนี่ยขั้นที่3เนี่ยเช่นเราสะดุดล้มซะนั่นเป็นลมวะนียซุบิลลาห์เป็นลมหมดสติไปละหมาดไม่ได้ถามว่าเราต้องการที่จะไปมัสยิดไหมต้องการแต่อัลลอฮ์ไม่ประสงค์ที่จะให้เราไปอาจจะเกิดเหตุร้ายขึ้นข้างหน้าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ให้เราไปเผชิญสิ่งนั้นแล้วพระองค์ก็สร้างสิ่งนี้ขึ้นคือให้เราสะดุดล้มแล้วก็เป็นลมหมดสติอยู่ที่บ้านฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้คือการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เป็นการกำหนดภายใต้ความรู้ที่ครอบคลุมของอัลลอฮ์เราเนี่ยรู้เพียงแค่บางส่วนที่อยู่ข้างหน้าเราเราอาจจะไม่ได้รับในสิ่งที่เราปรารถนาแล้วเรามองว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทำไมให้เราเลือกได้รับสิ่งนี้แต่เราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์รู้ว่าหากว่าเราได้รับสิ่งนี้อาจจะไม่ดีกับเราก็ได้ หรืออัลลอฮ์ตะอาลารู้ว่ามีสิ่งอื่นที่ดีกว่าเรา ดีกับเรามากกว่าสิ่งนี้สิ่งนี้ยังไม่ให้แก่เราฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเพราะมันเกิดขึ้นตามความรู้ของพระองค์ตามการกำหนดของพระองค์และความประสงค์ของพระองค์ที่จะให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นและเมื่อพระองค์ประสงค์ที่จะให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นโดยการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละคือการอีหม่านต่อเรื่องของกอฎอกอดัรนะครับฉะนั้นส่วนการกระทำความผิดล่ะการกระทำความผิดเราจะบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลากำหนดให้ฉันทำความผิดได้ไหมไม่ได้เช่นคนคนหนึ่งไปดื่มสุราแล้วบอกอัลลอฮฺตะอาลากำหนดให้ฉันดื่มสุราไม่ใช่พี่น้องอัลลอฮฺตะอาลารู้แล้วว่านายคนนี้จะกินดื่มสุราวันนี้ ตั้งแต่อาซันและพระองค์บันทึกไว้แล้วว่าเขาจะกินและเมื่อถึงเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นเราเป็นคนลงมือเดินไปซื้อสุรามาแล้วก็ยกจะดื่มแต่อัลลอฮฺตะอาลาก็ประสงค์ที่จะให้เราดื่มใครเลือกเราเลือกแต่พระองค์ประสงค์เพราะหัวใจของเราอยากที่จะกระทำหรือหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีไม่เชื่ออัลลอฮ์ไม่ศรัทธาต่อพระองค์ใช่ไหมครับไม่ยึดมั่นไม่ยืนหยัดแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็สร้างสิ่งนั้นขึ้นโดยการที่เราดื่มสุราแต่ไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาบังคับเราแต่เราเป็นผู้เลือกกระทำแต่อยู่ภายใต้ความประสงค์ของอัลลอฮ์และการสร้างของพระองค์นะครับและการบันทึกและความรู้ของพระองค์ตั้งแต่อดีตฉะนั้นเราอย่าได้พูดว่าอัลลอฮฺตะอาลาบังคับให้ฉันทำความผิดนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่เราได้รับสิ่งที่ดีงามก็อัลฮัมดุลิลละห์ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเราให้เราได้รับกับสิ่งที่ดีด้วยกับการกำหนดของพระองค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุ้มครองพวกเราและเมตตาพวกเราฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเราคืออะไรพี่น้องคือการที่เราจะต้องวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้มากๆและตลอดเวลาเพราะกอฎอกอดัรคือซิรรุลลอฮ์คือความลับของอัลลอฮ์ซึ่งจะไม่มีผู้ใดล่วงรู้มันได้จนกว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเสียก่อนฉะนั้นหน้าที่ของเราก็จะต้องขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้รับในสิ่งที่ดีให้เรารอดพ้นจากกอฎอกอดัรที่ไม่ดีนะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้รอดพ้นจากความเลวร้ายทุกประการทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์